สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเขา
ช่องมินนาไดโยนะคะ
นา เอาไม่ใช่มินาจิเหรออ๋อเขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เป็น MinNa Dayo
มีแขกรับเชิญของเราก็คือ
สวัสดีค่ะมิวนิกจาก เอส ที มิวนิกค่ะ
ตอนนี้เขาก็ดังกว่าเราแล้วนะคะ
ไม่ค่ะ ก็ยังอยู่ในถือในช่วงที่แบบกำลังเติบโตนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบ
คำถามที่ดองไว้นานมากๆแล้วนะคะ
คือจะบอกว่ามินนาเนี่ยไม่ได้อัปเดตช่อง YouTube ตัวเองมาแบบว่าเป็นปี
สองปีสามปี ตั้งแต่ลงคลิปก็คือไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปอีกเลยอ่ะจริงๆ
อันนี้คือเพิ่งตื่นนอนนะคะทุกคน
ใช่บังคับมาทำคลิป
ก็คือเรานะคะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส รุ่นที่ สองพันสิบเก้า นะคะ ส่วนมินนาเป็นปี สองพัน อะไร
สองพันสิบแปดค่ะห่างกันปีเดียวก็คือ เนี่ยไปฟุกุโอกะ
ส่วนเราไปฟุกุชิมะ อันนี้คือไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปตาม มินนาไปตอนม
มห้า
ส่วนเราไปตอนอยู่มหก
ก็คือคนทางด้านนี้นะคะปัญหาจะเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะแบบเป็นเด็กมหกอะไรอย่างงี้
อ่าถ้าพูดอ่าถ้าพูดถึงไปฟุกุชิมะใช่ไหมก็ทุกคนส่วนตัวเราก็จะคิดถึงเรื่อง
ชื่อเมืองมันคุ้นๆเนาะคะทุกคนเนาะ
ใช่คุ้นมากอ่าก็คือเมืองที่
มันเคยมีนิวเคลียร์รั่วมาก่อนนะคะทุกคนเมืองนี้
เป็นเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลย
คือคือจะบอกว่าตอนเราไปอ่ะเราแพนิคมากเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเรากลัวเหมือนมันมีเขาเรียกอะไรอะพลังงานนิวเคลียร์อยู่เราก็กลัวแบบว่าเราจะแบบเป็นโรคมะเร็งไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวมากตอนจะไปคือแบบ
อืม ซึ่งเป็นยังไงคะตกลง
แม่คือแม่ไม่ให้ไป
แล้วแล้วพอไปเป็นยังไง
คือก็ไม่มีอะไรก็คือเมืองปกตินี่แหละทุกคนแถมแถมเมืองที่เราอยู่เมืองที่เราไปอยู่อ่ะเกือบใกล้ๆที่มันเคยรั่วแหละ
โอ
เอ้ อแต่แบบ
อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เพราะ
เออแต่
ไม่เคยบอก
แต่ แต่ไม่เป็นไรคือแบบไม่เป็นไรเลยคือทุกอย่างดีแล้วก็แบบคนต่างชาติอยู่เยอะเออมันไม่ใช่แค่แบบเรานะแบบมีแบบพวกอินโดนีเซียอะไรเงี้ยอยู่เต็ม
อืม แล้วคนแก่อยู่เยอะปะ
คนแก่คือต้องบอกก่อนว่าเมืองแกเป็นไหมคือเมืองเขาอะเป็นเมืองที่คนแก่เยอะมากแบบคนแก่กับเด็กเยอะ
เมื่อยมือ
อ่ะอ่ะช่วยกันถือคือจะบอกว่ามันเป็นเมืองที่คนแก่กับเด็กอะเยอะมากอืมแล้วก็จะแบบว่ามีบ้านพักคนชราเยอะอืม้
โอ้ โอ อ๋อที่แกเคยเล่าใช่ไหมว่าแบบ
เออ
คืออย่างเพื่อนเอ่อเพื่อนที่ชื่ออะไรนะ
ใครวะจำไม่ได้อะใคร
เจสัน
อ่า
คือ host host เจสันเพื่อนมิวนิกที่ไปเป็นคนฝรั่งเศสก็คือ
เออ host เออ host มันเป็นเจ้าของธุรกิจแบบบ้านพักคนชรา
ถ้าเราทำเราก็น่าจะธุรกิจเติบโต
อย่าเลยทำที่ไทยไม่น่ารุ่งนะ
ก็ทุกคนมักจะเข้ามาถามนะคะ เกี่ยวกับโครงการ เอ เอฟ เอส ว่าไปช่วงไหน เออไปกี่กี่วันไปกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือโครงการ เอ เอฟ เอส ที่พวกเราไปเนี่ยเป็นแค่โครงการไปหนึ่งเดือนนะคะ
อืม
<laughs> ไปช่วงเดือนตุลานะคะ
อืม
แล้วก็ทุกคนเลยนะคะ best asking ก็คือที่แบบถามมาตลอดเวลาเลยก็คือ
เพราะว่าอืม
ราคาเท่าไหร่
เปิดให้ดูตรงนี้นะคะเป็นใบเสร็จ
ของ เอ เอฟ เอส เลยนะ
นี่นะคะเป็นเป็นใบใบเสร็จเลยของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ เอฟ เอส เห็นไหมเห็นตา F เห็นไหม
เข้าร่วมโครงการทั้งหมด
นี่นะคะ
นี่นะคะทั้งหมด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแปะไว้อีกทีนึงไหม
ทั้งหมดหนึ่งแสน
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะคะ
อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ
แต่ว่าของมินาเหมือนจะถูกกว่าหมื่นหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นประมาณนั้นของมินาเออ
ใช่ก็ก็ก็ประมาณนั้น
คือด้วยความที่มันไประยะเดือนหนึ่งอ่ะเออก็คือมันจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่เก็ตปะ
เงินที่ใช้ตอนไปทุกคนก็ถามอยู่นะว่าเท่าไหร่ก็คือแบบใช้ส่วนตัวเรานะใช้เงินน้อยมากเพราะว่าที่ที่ฟุกุโอกะไม่ค่อยมีอะไรให้ช้อปปิ้งเยอะก็เลยใช้ไปแค่แสนกว่า
แสนกว่าบาทหรือแสนกว่า
ไม่คือแบบสามสี่หมื่นประมาณเนี้ยไม่
คือมินนามันจะเป็นพวกแบบ
ชอบ
ใช้เงินทุกครั้งที่มีโอกาสได้ใช้เอา
ใช้ใช้
ง่ายๆคือ
ใช้ทีตุ้ม
คือจะบอกว่าเรื่องการใช้เงินอะมันแล้วแต่คนจริงๆแล้วแต่อยู่แล้วแต่ที่อยู่แล้วแต่
จริงๆ
host คืออย่างเราใช่ปะเราอะเป็นคนใช้เงินเก่งดังนั้นเราก็จะใช้เงินเก่งแต่แบบบางคนที่เขาประหยัดอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะใช้เงินไม่เยอะเท่าพวกเรา
อ๋อใช่
คืออย่างมินาใช่ปะถ้า host ได้พาไปแบบห้างปุ๊บ
ไปเที่ยวโอ้ไปปุ๊บบุ้มบัมบุ้มบัมจ่ายทีพี่พี่จำได้ว่า
บุ้ม อ่า รูดบัตรไปเท่าไหร่คือแม่จะให้บัตรนะคะไม่ได้ให้เงินสด
เออ ก็รูดบัตรไปแบบโอ้สามสี่มังอะ
ส่วนพี่รูดทุกครั้งที่มีโอกาสถ้าทุกครั้งไหนที่พี่ได้มีโอกาส
เดี๋ยวเราจะแปะรูปนะคะมินิไปซื้ออะไรมาบ้างนี่นี่
นี่นี่เยอะมากเยอะมากจริงแบบแล้วคือตอนไปอะปัญหาเยอะมากเพราะว่าพี่อะลืมบัตร
เต็ม
เอ ที เอ็ม ไว้ที่ประเทศไทย
โอ
เออเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะว่าลืมบัตร
้
เอ ที เอ็ม ไว้ที่แบบประเทศไทยแล้วก็คือต้องไปเกาะฮาน่าให้ฮาน่าแบบเอาเงินแบบให้แม่โอนเงินเข้าบัญชีแบบเพื่อนที่ไปด้วยกันที่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ถอนเงินออกมาใช้อะไรเงี้ยอืม
ก็คือใช้เงินเก่งมาก
ใช่ใช้เงินเก่งมากคือคิดว่าตอนไปอะตอนที่ไปอะนะแบบใช้เงินเกินสองแสนอะ
โอ้
เออหนึ่งเดือนอะ
สองแสนเลยเหรอ
ใช่เพราะว่า
ไม่ถึงหรอกมั้ง
ไม่เพราะว่าฉันเข้าชาแนลไหนจะซื้อแบบ iPad อีกอะ
อ๋อเออว่ะจริง
เออไหนจะซื้อ iPad ไหนจะซื้อแบบ เสื้อไหนจะซื้อนู่นนี่นั่น
น่าจะ น่าจะเกินแสนแต่ไม่น่าจะถึงสองแสน
เออก็เกือบเหยียบสองแสนนะคิดว่า
คำถามที่ค่อนข้างที่จะ
เยอะมากมีคนมาถามเยอะมากนะคะ
เยอะมาก นี่ช่องช่อนคุณก็โดนใช่ไหม
ช่องเราก็เยอะแบบมีคนมาแบบขอละเอียดละเอียดได้ไหมคะพี่มิวนิกอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเอาไปลงในคลิปมิวนิกแล้วกันเนาะเพราะ
เออคลิปนี้ก็ เจอกันนะคะในช่อง
งั้นไปคำถามต่อไปเลยนะคะเพลงที่ใช้ตอนเปิดคลิปทั้งหมดในคลิปแรกเอ่ออันนี้อยากจะขึ้นนะคะเป็นเพลงของ Walk This Way ซารุนะคะจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ นะคะไปเปิดฟังได้นะคะเพลงของซารุทุกเพลงเพราะหมดโอเคค่ะ ก็ ที่สี่นะคะพ่อแม่ host คืออะไรพ่อแม่พี่เป็นญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าแล้วก็เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
อืม อ่ามีคนถามเหมือนกันว่าพ่อแม่ host host น้องคืออะไร
host คือคนที่คอยดูแลเรา
host แต่เราเรียกว่า host เพราะว่าจริงๆมันคือ host family แต่เราเรียกว่า host
เราก็จะเรียกนะคะว่าแม่ host พ่อ host
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียก host แม่อะไร
ใช่ใช่แต่แต่เราก็จะเรียกพ่อว่าป๊าป๊าหม่าม้า
host น้องเลย เออแต่แต่ถ้าให้เรียกก็เรียกป้าป้ามามาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ รุ่นเดียวกันคือเขาได้ไปอยู่กับ host น้องอ่ะก็คืออยู่ห้องเดียวกับ
อ๋อ
host น้องเว้ยก็จะเรียกแบบ นากิสาอะไรอย่างงี
เอ้อแต่
ก็คือจะไม่เรียก host น้องอ่ะ
แต่ของมิวนิกมันจะดูวุ่นวายเนาะเพราะว่าเพราะว่าบ้านบ้านมีคนเยอะมากเลยแต่ว่าเราอ่ะเหมือนแบบเป็น
เออเพราะว่าแบบบ้านมันเป็นครอบครัวใหญ่
host คนเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ ก็จะแบบอยู่กับพ่อซะส่วนใหญ่สนิทกับพ่อ
อืมแต่คืนนี้ก็อยู่กับครอบครัวใหญ่
แล้วตอนเย็นก็อยู่กับแม่อ๋อทุกคนยังไม่รู้นะคะว่าพ่อเราแบบที่ในคลิปที่เห็นนะพ่อเราเป็นครูอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ทุกเช้าก็จะนั่งรถไปกับพ่ออะไรอย่างนี้
อ่ะพ่อคุณสอนวิชาอะไรเหรอคะ
พ่อเราสอนวิชาไบโอโลจีค่ะ
เย็ดโคก <laughs> อ่าสุดยอดไปเลยนะคะ
พูดคำหยา บ พ่อเราสอนไบโอโลจีนะคะก็คือมีภาพนะอันนี้คือเราไปทำการทดลองกับพ่อ
จริงๆก็ต้องเห็นเหรอปะ
เห็นเห็นอันนั้นไม่ได้เห็นในคลิป
อ๋ออ๋อในคลิปนั่นคือไม่มีเหรอ
ใช่ไม่มี ก็คือในคลิปนั้นไม่มีนะคะแต่ว่าเรามีรูปถ่ายอยู่เพราะว่าที่โรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ให้เอามือถือไปนะแต่เด็กนักเรียนที่นู่นก็แบบจะชอบแบบ
เออแล้วคิด หยุ่มหยิมอ่ะเออมันเป็นอะไรหยุ่มหยิมอะเนาะ
เออแอบ ก็คือแอบเอาไปอยู่ดีแหละคือคือเซนเซก็รู้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
ก็คืออย่าเล่นให้เห็นละกันอะไรอย่างนี้แต่เอาไปได้
อ่ะ พ่อแม่ host ก็คือตามนี้นะคะแล้วก็ พ่อแม่พี่เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าเออ
อ่า
พ่อแม่พี่เป็นคนไทยนี่แหละค่ะ
พี่ก็เกิดที่ไทยอะเนาะแบบแอบเมืองหน่อย
พี่เป็นคนพี่เป็นคนไทยค่ะแล้วก็พ่อแม่แบบเป็นคนแม่เป็นคนจีนแบบ
ๆอืม หน้ามันเลยติดตี
ลูกเชื้อจีนอะไรเงี้ยก็เลยหน้าออกมาติดตีอย่างนี้เป็นลูกครึ่งไหมก็เป็นลูกครึ่งจีนนะคะที่หน้าดู
อื
หน้าดูญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นเพราะ
มอาจจะเป็นเพราะว่า
ได้เชื้อจีนมา
เออได้เชื้อจีนมานะคะ
ก็ ตอนอยู่ไทยอยู่โรงเรียนนานาชาติหรือปกติอันนี้อาจจะเป็นซิงก์กับแบบความแบบที่อยากจะรู้ว่าทำยังไงถึงจะได้ไปอะไรเงี้ยเพราะมีหลายคนถามเยอะมากว่าเรียนแบบพวกเอ่อ เขาเรียกอะไรอะเรียนการช่างหรือว่าเรียน
อ๋อเทคนิค
เออใช่เรียน
เฮ้ยไม่อยากจะพูดว่าแบบปีที่เราสมัครอะปีปีที่ฉันสมัครอะ
อ๋อน้องข้าวหอม
คือ ไม่ใช่ข้าวหอมแต่ว่ามีคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นเด็กเทคนิคอะมาสมัคร
แล้วก็ติดเหรอติดตัวสำรอง
เขาติดแต่ว่าเขาไม่ไป
อ๋อ
เออเขาติดแต่เขาไม่ไปคือจริงๆปีนั้นเขารับแบบสิบกว่าคนเลยมั้งแต่ได้ไปห้าคนเพราะว่าแบบคนสมัครไม่เยอะอะ
แต่รุ่นเขาคนสมัครเยอะมากเยอะมากก็แบบเด็กเก่งเยอะมาก ก็ดอยไปเลยอะ เอ็น ห้า เพราะว่าคนในนั้นแบบ เอ็น สาม เอ็น สี่ แล้วอะ อ๋อพูดถึงโรงเรียนนานาชาติก็คือเอ่อตอบคำถามเลยนะเราอยู่โรงเรียนปกติธรรมดา
เออแบบไม่มีไบลินกัวไม่อืม
ไม่ได้ ไม่มีอะไรทางนั้นเป็นเด็กเด็กโรงเรียนธรรมดาเลย
เอออืม
แต่โรงเรียนเอกชนนะคะ
แต่ว่าเทคนิคสอบได้นะคะเพราะว่าแบบรุ่นที่ฉัน
รับประกัน
เออสอบได้
แล้วก็ภาษาที่ใช้ตอนไปใช้แต่ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ไม่แนะนำ
คือมันก็ได้แหละถ้าติดเพราะว่าเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าแนะนำว่าเก่งภาษาญี่ปุ่นไปเลยดีกว่าแบบพูดภาษาญี่ปุ่นได้นิดนึงแต่ว่าตอนไปเข้าค่ายอ่ะก็คือ มันต้อง มันได้เรียนอยู่แล้วอะแล้ว
คือ สำสำหรับตัวมิวนิกอะคือสำหรับตัวเขาอะเขาคิดว่า ถ้าเกิดไปเรียนแบบปีหนึ่งอะ ไม่เก่งอังกฤษน่าจะเอ้ยไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นเลยแล้วไปเรียนรู้อะอาจจะดี
อ๋อ
แต่ถ้าไปอยู่หนึ่งเดือนแล้วไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเลยอะไม่แนะนำอะ
อืมเออแต่แต่ว่า
เก็ตอารมณ์ไหมมันไม่เหมือนกันนะ
ส่วนตัวมินาคิดนะเพราะว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันแบบต่างชาติที่ไปด้วยกันนะส่วนใหญ่เขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะแต่คือเขาเก่งภาษาอังกฤษไงต้องเข้าใจตรงนี้เนาะเออแต่แต่เราก็คือ มันก็ไม่จำเป็นนะเออเก่งภาษาญี่ปุ่นไว้ดีกว่าสรุปคือเก่งภาษาญี่ปุ่นดีกว่าคือแบบมีไว้ไม่ต้องเก่งมากแต่พูดได้แบบ standard อะพูดได้แบบ รู้พูดยังไงเดี๋ยวพูด
แต่พูดแต่คือคุณจะพูดกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะจะสื่อสารยากมากอะ
เพราะว่าเพื่อนไม่พูดภาษาอังกฤษอะ มันใช้ชีวิตลำบากนะถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นขนาดเราได้ เอ็น ห้า แล้วอะ
อืม
ถ้าคนที่เรียนญี่ปุ่นอะจะรู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่พูดยากเพราะไวยากรณ์มันยาก
แต่ถ้าไม่พูดไม่ใช้ไวยากรณ์มันก็มันก็ไม่ได้มันก็เขาก็เข้าใจเขาก็เข้าใจ
เออแต่มันก็ยากไงถ้าเราจะพูดออกไปอะ
อ่ะแล้วเขาถามว่าภาษาญี่ปุ่นจำเป็นไหมก็พูดได้เลยว่าจำเป็น
จำเป็น
มากมาก
มากเพราะว่าคนญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง
อืม
แล้วบทเรียนที่ยูเรียนอะแบบบทเรียนที่คุณเรียนแบบทุกอย่างอะคุณจะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อคุณเก่งภาษาญี่ปุ่น
อย่างน้อยให้รู้คันจินิดนึงแบบ ส่วนส่วนตัวนะคิดว่า standard ของการสอบเข้าได้ต้องผ่าน
อืม
เอ็น ห้า
คือวันนั้นอะแบบพอกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ปะคือพี่น้ำก็จะไปรับเราที่สุวรรณภูมิเว้ยแล้วพี่น้ำก็แบบให้แบบรีวิวอย่างเงี้ยว่าแบบคิดว่าถ้าเกิดจะไปอะเออแบบ
อ๋อ
คนที่แบบปีหน้าเออพี่น้ำจะรับคนแบบไปไปแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยแบบมิวนิกคิดว่าพี่น้ำควรเลือกแบบเด็กแบบไหนพอมิวนิกไปมาแล้วอะไรเงี้ย
เอออันนี้พี่น้ำก็ถามเราเหมือนกันนะ
ก็ เออเราก็เลยบอกพี่น้ำไปว่าส่วนตัวหนูคิดว่าแบบ
มันต้องผ่าน เอ็น ห้าก่อนนะ
เออคิดว่าควรมี เอ็น ห้า ไว้เพราะว่ามันยากอะถ้าเราไปเรียนเดือนนึงมันมันเรียนรู้ได้แค่น้อยเดียวอะพอเรา
อืม
พอเราจะเก่งขึ้นอะมันจะมาเก่งอาทิตย์สุดท้ายอะ get ป่ะเหมือนเราเพิ่งปรับตัวได้
มันมันปรับตัวได้มันจะใช้เวลาปรับตัวในการอยู่ที่นั่นอ่ะสองอาทิตย์แล้วพออาทิตย์ที่สามมันจะเริ่มอิ่มตัวมันจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองแบบจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย
เออเออแบบ เออมันเริ่มรู้แล้วแล้วพอแบบพอเรารู้เราชำนาญเงี้ยเอาเราต้องกลับแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามเลยก็คือควรมีพื้นฐานไหมก็ อย่างที่บอกนะคะ
อืม
ส่วนตอนอยู่โรงเรียนพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นหลักมากเลยนะเพราะว่าที่โรงเรียนเราค่อนข้างที่จะพูดว่ามันอยู่แบบอินากะมากคือคือมันแบบเอ่อ
เออมันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านบ้านบ้านนอกอ่ะแบบอยู่มันไม่ได้มันก็ต้องยอมรับนะว่าบ้านแกบ้านนอกมาก
ข้างนอกเมือง มัน คือ แบบถ้าทุกคนเห็นนะวิวเราก็จะแบบมีแต่วัวมีแต่ควายมีแต่
มีทุ่งนงทุ่งนาอะไรเงี้ยข้างบ้านฉันก็เป็นทุ่งนาแต่ก็ยัง
เออใช่ใช่ ข้างบ้านเราแบบตรงไปอีกหน่อยหนึ่งแบบเลี้ยงหมูเลี้ยงเลี้ยงวัว
<laughs> อ่า
เออก็ตอนอยู่โรงเรียนอะไรก็เลยพูดภาษาญี่ปุ่นนะเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษโหคนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบโหพูดภาษาอะไรเนี่ยอะไรเก่งมากเลยอะไรเงี้ยถ้า
ถ้าจัดฟันอยู่แล้วไปแลกเปลี่ยน
ต้องทำยังไงเหรอคะ
ถ้าในระดับเรามันอยู่ในหนึ่งเดือนเนาะ
เขาเป็นจัดฟันแบบเนี่ยจัดฟันแบบ จะพูดยังไงดีอะ
ไม่รู้อะหมอบอกว่าเป็นเป็นมันเป็นจัดอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่ไดมอนด์อะ
เออใช่ก็เลยก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องไปหาหมอขนาดนั้น
ไม่จำเป็น คือคืออย่างพี่อย่างเงี้ยตอนอยู่ไทยพี่ก็ไม่ไปหาหมอ
แต่ว่ามีพี่เพื่อนพี่คนหนึ่งเอ่อไปของโรงเรียนนะทุนโรงเรียนก็คือก็คุยกับหมอว่าจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะให้ใบมาแล้วก็ แบบเหมือนไปทั้งเหล็กเปล่าอ่ะแล้วก็คือกลับมาแล้วก็ค่อยทำต่อ
เออเออแบบเหมือนต้องมีใบรับรองแต่ละตอนไปหนึ่งเดือนก็ต้องมีใบรับรองนะไม่ใช่ว่าไม่ต้องมี
อย่างนั้นก็ได้ นี่ก็คือไปเลย
จริงเหรอ
<laughs> ไปเลย
ตอนไปคือพี่น้ำขอแบบใบรับรองแบบตอนนั้นทำนาใช่ปะใบรับรองแบบผิวหน้าใบรับรองฟัน
ใช้เวลานานไหมกว่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้
เรียนญี่ปุ่นมากี่ปีบอกทุกคนไปบอกแล้วก็อายขายขี้หน้าเพราะเรียนมาเยอะมากแต่พูดไม่เก่งนะคะ
เออ เออ เราเรียนภาษาญี่ปุ่นมาห้าปีนะคะแต่ตอนนี้เราหยุดเรียนแล้วเนอะ
เราเรียนญี่ปุ่นมาตั้งแต่ป .สี่ แต่แบบไม่ได้เรียนแบบจริงจังอ่ะเหมือนมันเป็นคาบแบบพิเศษอะตอนนั้นอะ
อันอันนี้ เรียนเรียนภาษาญี่ปุ่นมาตั้งแต่มสองมหนึ่งมสองอะไรประมาณนี้
ของเราเรียนตั้งแต่ป .สี่ คือตอนนั้นเหมือนโรงเรียนมันมีให้เลือกเรียนระหว่างแบบจีนญี่ปุ่นอังกฤษเออมันมีกิจกรรมภาษาจีนญี่ปุ่นอังกฤษก็เรียนญี่ปุ่นแต่คือตอนนั้นแบบไม่ได้สนใจนะ
กิจกรรมภาษาเออเออเออ ตอนนั้นเรียนจีนอะ
ตอนป .สี่ นี่คือแบบท่องฮิรางานะไม่ได้แต่ก็เรียนเรียนไป หนึ่งค่ะเกรดหนึ่งค่ะทุกคน
<laughs> ก็คือแบบก็ไม่ได้เก่งภาษาญี่ปุ่นขนาดนั้นนะแต่ว่า
เพิ่งมาเริ่มเรียนจริงจังตอนม .สาม
ใช่คือเลือกเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่นแบบจริงจังมากเลยแบบ สามปีเนาะตั้งมห้ามสี่มห้ามหกก็สามปีคือเรียนหนักมากภาษาญี่ปุ่นนี้เรียนหนักมากๆเพราะมันก็คือตัวหลักของเราเนาะ
อืม
ก็เรียนถ้าทุกคนถามว่าเรียนเล่มอะไรก็เรียนมินนาโนะนะคะมินนาโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเราเล่นหนึ่งเล่มสี่
ใช่ก็คือเล่มสุดท้ายตึกแล้ว ตึกแปลว่า
ค่ะ
หมดแล้วปะ
ใช่ตึกมันคือสุดอะตึกสุด
เออ เออตึกเออแล้วก็อะไรนะคือตอนเนี้ยต้องบอกก่อนนะคะว่าพวกเราสองคนอยู่มหาลัยแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อแล้ว
เราไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะ
บอกเขาไปว่าอยู่คณะอะไร
คือทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเรียน
เออเรียน
จบตั้งแต่แบบไปแลกเปลี่ยนมาต้องอยู่มนุษย์ญี่ปุ่นแน่เลย
เปลี่ยนอ่าต้องอยู่มนุษย์ญี่ปุ่นไม่ก็ศิลปศาสตร์หรือไม่ก็อักษรอะไรใช่ไหมทุกคนแต่จริงๆแล้วเราอยู่
สถาปัตย์ค่ะ
เรียนบริหารนะคะ ทุกคนคือแบบมันแบบมันอาจจะแบบเออแบบแตกต่างอะไรอย่างนี้แต่แบบเราอยู่บริหารค่ะเพราะว่าคือ
อ่ะแนะนำก่อนเลยนะคะ
เออ
พี่มินนานะคะเรียนสถาปัตยกรรมออกแบบภายในนะคะ
เรามิวนิกนะคะเรียนอยู่คณะบริหารมชนะคะ คิดว่าจะเข้าเจอการตลาดค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
อยู่มชมหาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เย้กว่าจะสอบติดได้มันก็เป็นเอ่อ
อะไรยากลำบากมากกว่ายูจะลงคลิปเข้าปีสองแล้วเนาะ แซะหน่อยแซะหน่อย
คลิปนานมากก็
คือทุกคนเห็นอะอาจจะยังคิดว่ามันเรียนอยู่ญี่ปุ่นอยู่ก็ได้เพราะมันไม่ได้อัปเดตอะไรเลยแต่ความจริงคือมันกลับมาเป็นชาติแล้ว
เออ ก็ถ้าทุกคนอยากเห็นคลิปเรียนถาปัตย์นะคะก็จะทำแยก
ยังเห็นคลิปเรียนบริหารก็จะทำแยกแต่ว่าช่วงนี้ด้วยความที่มันเป็นโควิดอาจจะเห็นในคาบของออนไลน์
อ่าค่ะคำถามต่อไป คือพี่อยู่ชมรมอะไรคะตอนที่อยู่ที่นู่น
แบบหนึ่งนะโทรศัพท์
พี่หนิงอยู่ชมรมอะไรคะ
แม่บอกขอคอมินาก่อน
เอ่อพี่อยู่ชมรมเอ่อ ดนตรีค่ะเล่นยูโฟเนียมนะติดรูปไว้เป็นรูปสมัยกากๆเลยทางๆเลย
ทำอะไรของเขาพังอ่ะ
โอ้ คือด้วยความที่ตอนนั้นเล่นอยู่ดีๆแบบทำยูโฟเนียมพังเว้ยแล้วแบบไอตัวกั้นน้ำลายหักแบบอ้า เฮ้ยช่างมันเถอะแบบแต่แต่ที่ เอ่อยูรินะคะเซมยูริเซมไปก็บอกว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำของเขาพังอีก
เพราะว่าแบบ ไม่มีใครเขาอันนี้อยู่แล้ว ของมินิล่ะคะอยู่
อยู่ชมรมคิตาบุคิตาคุบุก็คือชมรมกลับบ้าน
ชมรมกลับบ้าน
คิตาคุบุ
<laughs> ก็มันแล้วแต่มันแล้วแต่คนเนาะเพราะแบบบางคนก็ไม่ได้สนใจอย่างยูเมะเพื่อนเราที่ทุกคนเห็นในคลิปคือกลับบ้านทุกวันแหละ
คือไม่อยากจะพูดว่าเรื่องมันเยอะมากสำหรับอีนี่คือเรื่องอีนี่เยอะมากคือแบบ
ลง คือนี่
ที่ที่อยู่ชมรมกลับบ้านเพราะมีเหตุผลนะ
อ่าพูดดิ
อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอะไปไปสมัครชมรมดนตรีแต่ว่าแบบด้วยความที่ตอนนั้นอะแบบ
เออ
อุ้ยมันน่ากลัวแบบคือเราอะแบบไม่มีใครแบบอยู่ชมรมเลยอะ
อ๋อ
คือเหมือนตอนเราไปอะไม่มีใครสมัครชมรมเลยทั้งๆที่มีคนไปห้าคนอะ
อ๋อ
คือมันจะมีแบบ
แกก็
แต่แบบไม่มีใครแบบไปอยู่ชมรมเลยพอขอน้องแบบที่อยู่ด้วยกันที่เป็นคนไทยอย่างเงี้ยเออแบบเฮ้ยแบบไปส่งหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเขาก็ไปคิดเขาก็คิดตาคูบุกันหมดเลย
นะ เขาก็จะอยากกลับบ้าน คือคิตาคุบุเพราะอะไรเพราะว่าโรงเรียนที่มิวนิกชวนเที่ยวเก่งมาก
ใช่ ทุกเย็นนะคะจะแบบปาร์ตี้คาราโอเกะพาไปแบบว่าสวนสาธารณะไปแบบว่า
นี่คือ คือเหงา
เดินห้างไม่ก็แบบพากันไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินอย่างเงี้ย
ด้วยด้วยความที่มิวนิกแบบอยู่โรงเรียนนู้นแล้วก็คือมีแบบเพื่อนเยอะ
เออเพื่อนเราเยอะมากอะ
คือเพื่อนจากเอ เอฟ เอส อะไปตั้งห้าคนแหละ
แต่มันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าแบบไป
แต่
เออพูดก่อน
แต่เราออกไปคนเดียว เราอะเออเดี๋ยวนะคะคือที่เราไปแลกเปลี่ยนอะคือเราไปแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนนะแค่คนเดียวก็คือเราด้วยความที่โรงเรียนอะเหมือนเขาเคยมาแลกเปลี่ยนอะสามปีที่แล้วแล้วอะแล้วคือทุกคน get ไหมว่าที่โรงเรียนญี่ปุ่นอะมันจะมีแค่มปลายปีหนึ่งมปลายปีสองแล้วก็ปีสามมันจะมีแค่สามปีแล้วคือโรงเรียนมันเป็นโรงเรียน
อืม
high school เนาะสามปีที่แล้วก็หมายถึงว่าเขา reset แล้วก็คือเหมือนเราเป็นรุ่นบุก
เออคือมันเป็นเซตใหม่
เราเป็นรุ่นบุกเบิกเลยว่าแบบไปแล้วก็คือเป็นเด็กแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ยูต้องเข้าใจว่ายูไม่หัวทองอะ ถ้ายูหัวทองทุกคนอาจจะตื่นเต้นแบบว่า
เออ ก็แล้วหัวทองตอนนี้ก็คือทุกคนก็แบบโอ๊ยตายแล้วเด็ก
อ่ะ
เด็กแบบเด็กแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
แต่ตอนนี้คือยูตอนนั้นที่ยูไปคือยูก็ดำเหมือนเขาอะเก็ตอารมณ์ปะ
ใช่คือหัวดำตาแล้วทุกคนขนาดลงคลิปทุกคนยังถามเลยว่าแบบเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วเวลา
แล้วจะเอาอะไรอีนี่ก็เป็นแบบเป็นไม่ compete กับการเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าทุกทุกคนคิดว่าเราเป็นเด็กญี่ปุ่นเว้ยคือแบบ
ทุกคนไม่ทัก อัน ตอนเช้าเราจำได้แม่นเลยคือเราแบบโอ้ยโกไซมาแล้วคือเพื่อนก็คือทำหน้างงแบบมึงไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้หรออะไรเงี้ยแบบ
เขาทำหน้างง เออแบบมึงคือใครมาทักกูทำไมอะไรเงี้ย
ตลกคือพ่อกับแม่แบบเอ้ยพ่อโฮสอะให้มาแนะนำวันสุดท้ายแล้วทุกคนก็เพิ่งรู้ว่ามีเด็กแลกเปลี่ยนวันสุดท้าย
จริงเหรอ
จริง
แต่คือวันแรกที่อีนี่ไปคือแบบเขาให้เขาให้เก้าอี้เลยนะแบบนั่งห้าตัวเรียงกันแล้วก็แบบ <laughs> อายมากเลยอะ
ของเราแค่ไป ของเขาแค่ได้แนะนำแบบกับอาจารย์แล้วก็เพื่อนในห้องแค่นี้แหละไม่ได้แนะนำใน stadium ขนาดนั้นอะ
ของเราแนะนำกับแบบนักเรียนทางโรงเรียน
ทางโรงเรียน แต่ตอนอยู่ทั้งโรงเรียนอะคือตื่นเต้นมากเลยนะ
มืออย่างนี้เลย
มือสั่นเลยอะเหมือนแล้วคือเมซังใช่ไหมคือวันสุดท้ายเมซังก็บอกว่าเออเนี่ยทุกคนอะเป็นแบบมันฝรั่งทอดอะไรอย่างเงี้ย
เออให้คิดว่าทุกคนเป็นแบบพักอะไรเงี้ยเพื่อนก็พูดวันกลับอะได้พูดกับเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ในคิด เออ อุ้ยร้องไห้อีนี่ร้องไห้แบบหนักมากเลย <laughs> พอพอพอ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะเอ่อต่อไปนะคะเคยเห็นคนแกล้งกันไหมในโรงเรียน
เป็นเรื่องปกติว่าเห็นคนแกล้งกัน
เขาไม่ได้เรียกว่าแกล้งเขาเรียกว่าเล่นอยู่เนาะ
เออมันเล่นกันแรงเฉย
แต่แต่ส่วนตัวก็คือมีแกล้งกันบ้างอ่าคลิปนี้อาจจะยาวเพราะ นิกเคยฟังแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องชื่อเรื่องชื่อ Seventeen นะคะ
<laughs>
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับคำถามของน้องๆที่ถามเข้ามาว่าที่ญี่ปุ่นยอมรับเรื่องรักเพศเดียวกันไหมส่วนตัวเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการบูลลี่ค่ะ คือเพื่อนเราคนนึงชื่ออิจิมั้งจำไม่ได้ <laughs> นานมากแล้วเราจะไม่แม่นี้แล้วกันเนาะเป็นแต่เคย search มันแปลว่าดินนะคะก็คือเขาเป็นเหมือนบุคคลเป็นเพศแบบ ที่สองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อุ้ยแปลกใจเนาะที่ญี่ปุ่นมีเพศที่สอง
ใช่ที่สองเพศน้อยมากแล้วคือด้วยความที่นี่อ่ะอยู่อินากะ get ป่ะแบบฟุกุโอกะมันก็ค่อนข้างอยู่นอกเมืองนิดนึงเขาก็ไม่ค่อยจะ เขาเรียกไงยังไม่ยังไม่ได้เปิดรับมากนักเกี่ยวกับเรื่องเพศนะแล้วนางคือแบบเราก็เคยคุยกับเขาว่าแบบเออเนี่ยตกลงแบบเธอชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายอะไรเขาก็บอกว่าเอ้ยได้ทั้งสองเพศแต่แต่เราดูแล้วมันก็แบบเขาได้คือเขาเป็นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้เราในใจอ่ะเรารู้
โรงเรียนกูก็มีแต่ไม่พูด
ว่าคุณเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่พูดกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอคราวเนี้ยเพื่อนเราอ่ะที่อยู่ในห้องเราขอไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใครก็คือจะชอบแบบไปแกล้งนางอะไรเงี้ยแล้วก็บอกให้เราเรียกนางว่า Seventeen
อืม
แล้วก็งงแบบ Seventeen คืออะไรวะแล้วตอนนั้น
ไม่คือตอนที่แกเล่าแบบแรกๆอ่ะฉันนึกว่าแบบเป็นชื่อวงหล่อเหมือนเซเว่นทีหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่ Seventeen เออแล้วปรากฏว่าแบบวันวันนั้นมันมันแบบมันบอกให้เราเรียกอีเนี่ยว่า Seventeen อะตั้งแต่วันแรกที่เราไปอะเราก็เออคงหล่อแบบวง Seventeen อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนหลังๆมามันเริ่มล้อแบบน่ากลัวมากเลยเลยก็เลยถามดูนะว่าแบบ Seventeen คืออะไรอะไรเงี้ยนางก็บอกว่าอ๋อหมายถึงใบหน้าหล่อแค่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ๋อโอเคแล้วเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะหลังจากวันนั้นก็คือก่อนที่เราจะกลับสามวันนะก็คือเป็นวันที่เราเรียนศิลปะแล้วก็คือ หนัก ตุ๊ดตุ๊ดเดี๋ยววันนั้นก็คือนางอะก็แบบเหมือนเพื่อนอะก็แบบเอาเอาแบบเรียกอะแล้วก็แบบ
อืม
Seventeen Seventeen แล้วก็งงแบบคืออะไรวะแล้วสักพัก มันหยิบไม้บรรทัดมาแล้วก็เอาเป็นสิบเจ็ดเซนแล้วก็ไปทาบที่ตรงเป้าเพื่อนนะแล้วแบบแล้วเพื่อนก็คือแบบ
อ๋อเพื่อนยาวสิบเจ็ดเซนเหรอหรืออะไรสิบเจ็ดนิ้วเหรอ
ตรง เออประมาณนั้นสิบเจ็ดเซนแล้วคือ
อุ้ยสิบเจ็ดเซน
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วคือไอ้เขาก็เขาก็แบบ เขาคือเขาคงซีเรียสมากคือเรานั่งอยู่ดีๆเขาก็คลานมาหาเราอะแบบคุก
คานมาที่โต๊ะเออ
คุกเข่ามาหาเราแล้วก็บอกว่าเออเรื่องเมื่อกี้ลืมไปได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกไปเลยว่าเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคือเราทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยบอกว่าเมื่อกี้ที่พูดกันอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่
ฟังภาษาญี่ปุ่นไม่เก่งอีก
ใช่แต่แต่จริงๆก็คือเรารู้ว่ามันคืออะไรแต่เราก็สงสารนางนะเพราะว่าแบบนางชอบโดนแกล้งเรื่องเนี้ย
คือเพื่อนที่ญี่ปุ่นแบบพวกผู้ชายมันก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ย
อืมเป็นเรื่องปกติ
เออเป็นเรื่องปกติที่คนญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ค่ะ ก็ถ้าเรื่องแกล้งกันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าทุกคนดูใน อินสตาแกรมหลายๆคนนะคะ ก็คือคนญี่ปุ่นผู้ชายที่แบบเป็นวัยรุ่นเนี่ย เขาจะชอบอยู่เป็นกอบเป็นกลุ่มเป็นกอกๆอะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะ
ทุกวันนี้แบบดู story มันมันก็ยังอยู่แก๊งเดิมๆทั้งที่มันก็เปลี่ยนห้องกันแล้วอะ
เออ มันก็อยู่แก๊งเดิมๆ มันก็แบบตามสไตล์ ทุกคนจะถามบ่อยมากว่า ไปอยู่ที่นู่นน่ะ ชีวิตเหมือนในอนิเมะไหม พูดเลยเหมือนมาก
เหมือนที่สุดอะแบบ
คืออนิเมะเป็นยังไงความ
คนญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนั้นเลย
แค่ความเบียวมันไม่
มันไม่มากพอ
มันไม่ได้เบียวขนาดนั้น
ทุกคนแบบอย่าคิดว่าไปญี่ปุ่นจะต้องแบบเอ้ยมีแฟนมีคนมาบอกรักอะไรเงี้ย
เอ้ยฝันไปเถอะ
โอ้ยน่าเบื่อไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก
โอ๊ย
<laughs> เพื่อนกูยังไม่มีเลย
ถ้าคลิปเด็ดๆต้องอยู่คลิปยูนิค
อืม
มีคลิปเรื่องเด็ดเยอะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เรายังอยู่ญี่ปุ่นอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเราอัพ story เราอัพคลิปลง YouTube หยุดอยู่แค่ตอนญี่ปุ่นไงเรายังไม่ได้อัพว่าเรากลับไทย
อันนั้นก็คือการดองนะคะ ดองคลิป
ใช่เราดองคลิปเยอะมากทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นคลิปแล้วนะคะก็ทักมาหามาคอมเมนต์อะไรเงี้
เออที่ S
ย
S T Munich ได้นะคะ
เออเพราะว่าคลิปเยอะคลิปเยอะมาก
ก็วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่มาดูจนจบเนาะ
เออฟังเราพูดไม่รู้เรื่องจนจบอะเนาะ
ใช่ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะไว้มีโอกาสจะมา
ก็ถ้าอยากให้ดูชีวิตเราก็คอมเมนต์นะคะแล้วก็
จริงๆแบบมีเดี๋ยวเผื่อมีคำถามเซตสองอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
ไปไปที่ห้องมิวนิกเนาะ แล้วก็
มาค่ะเจอกัน
ไปฟอไป subscribe กันเยอะๆนะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ก็วันนี้นะคะ หมดไปแล้วกับคำถามที่ทุกคนถามมา บ๊ายบาย